นี่และเป็นของที่ต่อไป
บ่ายวันนี้ก็มาทำธุระที่ขุขันธ์ เที่ยวป่า
โอ้มะพร้าวสด
ให้ดูบรรยากาศ หาตัวเมืองขุขันธ์ยามบ่าย บางคนก็ยังควักไขว่ มีตลาดโรงร้านมากมาย มีป้ายบอกไปตรงไหนตรงไหนก็จะมีนครวัดนครธมเก้าร้อย ร้อยเก้าสิบสองกิโล <laughs> จากขุขันธ์ไป
กิโลกรัม
เข้าตัวเมืองขุขันธ์ แล้วก็จะ ไปสี่แยกไฟแดงข้างหน้า ก็จะไปวัดเขียนวันนี้ทางวัดเขียนก็มีกิจกรรมตกแรกเลย
ไปเลย มองเด็ดไฟแดง
ไฟแดงอ่ะเราจะไปทางวัดเออแถว
สะอาด
อ้อมทางไปวัดสะอ่างเดี๋ยวจะเลี้ยวขวา
โอ้รถเอ
เออ เลี้ยวขวานี่ก็ทางไปวัดสะอ่างตลาดนอกนอกเมืองนอกที่ นอกเมืองข้างข้างนอกด้านนอก ไปไหว้พระวัดเขียน
สวย
แต่เขากลัวเลยเนาะ
ร่วง ซองละเจ็ดพันนะ
เราเลยเจ็ดพัน
บุรีนอก
นี่ก็ทางรอบเมืองขุขันธ์ ไปไหว้พระที่วัดเขียน นี่ตาเวทมาด้วยตาเวทก็เงียบ
แบบมันเพิ่มพลัง เวทเพิ่มพลังให้เราได้เวทนะ
เพิ่มพลังน้อยได้เนาะ
อ่ะพี่ซ่าในเวทเอง พี่ด้าใช่ไหม
บนโอ้โห โดบกาแฟสี่ซอง นี่ตาเวทตาเวทสุดยอด
กินเพื่อสุขภาพแล้วกินเพื่อผม
ยังเพื่อแค่เครียดมันก็ยิ่งเพิ่มความเครียด <laughs> อันนี้ ในตัวเมืองขันรอบนอกเส้นนอก ตัวเมืองขุขันธ์
โอ้ล้างไม่เยี่ยมเลยจริงวะ
ต่อรางรถไรนะ แต่จำเส้นบัตรเรียบให้ประจำเส้น
อ๋อ เนี่ยชิดขาแค่
ไม่ใช่คาเค
วันเลี้ยงเยอะแยะรถ
ไม่คิดเออลูกค้ามาเราจะบริการยังไงให้ลูกค้าอยู่ไม่ใช่ นี่ให้รอก่อน <laughs> ลูกค้าก็ไปร้านอื่นแล้ว จะจะมีเจ้าเดียวที่ไหนทางรถ นี่ก็ตรงไปนี้ไปก็จะไปวัดเขียน เส้นทางนี้ก็จะไป พระรอยบึงนะรอยบึง วันนี้พระบึงก็ผ่าน หลายบ้านบ้าน สำโรงบ้านสะเดาใหญ่ บ้านติมบ้านโพง นี่ถึงแล้ววัดเขียน
โลกไกลจัง
<laughs> วันนี้ผู้ว่าก็พาคณะทีมงานมาปั่นจักรยาน ชมเมืองที่เขต สองพันสามร้อย สองร้อยสามสิบแปด ปีนะเข้าสู่ทางวัดเขียน เขาจะเก็บงานกันหมดแล้วนะเราก็มาทีหลัง
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตหลวงพ่อโตวัดเขียน นี่ก็กำลังพัฒนาได้พระนม มาเป็นเลขาก็กำลังพัฒนาวัด
โอ้ยนอน
อย่างดียิ่งทีเดียว
ดู เด็ก
เคยมาไหม
ยังไม่เคยมาเลย เออสวยแฮะ เนาะ
พ่อตัง
อันนี้ก็เจดีย์โบราณญาติโยมนะ เจดีย์โบราณอันนี้ก็อุโบสถ ที่ประดิษฐาน หลวงพ่อโต องค์ใหญ่วัดเขียนพระคู่บ้านคู่เมืองของ อำเภอขุขันธ์ ก็ พาญาติโยมมาเที่ยวดู พระวัดเขียน ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อโต วัดเขียนพระประจำเมืองขุขันธ์ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา ตั้งแต่สมัยที่ จังขุขันธ์เป็นจังหวัดนะหลังจากที่ย้ายไปที่จังหวัดศรีสะเกษก็ หลวงพ่อโตนะก็ยังอยู่ที่เดิม ที่ขุขันธ์ ก็ที่ไปที่สร้างที่ศรีสะเกษก็สร้างหลวงพ่อโตองค์ใหม่แทน ก็มีหลวงพ่อโตวัดพระโต เหมือนกันนะญาติโยม มา ไหว้หลวงพ่อโตวัดเขียน ก็ นะญาติโยม ก็จะเป็นเจดีย์เก่าๆสมัยโบราณ ยังคงอยู่ยังมีอยู่ให้ได้เห็นกัน เมื่อเช้าก็ การปั่นจักรยานนะ ของผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ จุดรับ ต้อนรับก็อยู่ที่วัดเขียนนะแต่ก็กิจกรรมก็ผ่านไป การปั่นจักรยานในโอกาสที่ศรีสะเกษ ครบ สองร้อยสามสิบแปด ปี
หมอที่หลวงพ่อเพิ่นไปแจกนะ
นี่นะ นาโบสถจะมีพุทธรูปให้สักการะกราบไหว้ก่อนเข้า หลวงพ่อโต จะมีคำไหว้คำบูชา หลวงพ่อโต ญาติโยม ก็จะมีของใบใหญ่ ของใบใหญ่ เราจะได้ไปไหว้พระหลวงพ่อโตกัน ภายในอุโบสถวัดเขียน อันนี้พระองค์ใหญ่หลวงพ่อโตวัดเขียนไปวัด พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอขุขันธ์ก็จะตั้งอยู่ที่วัดเขียน ตำบลห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นขวัญและกำลังใจของชาวขุขันธ์เพราะว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ของชาวขุขันธ์ตั้งแต่สร้างเมืองมา ตั้งแต่จังอำเภอขุขันธ์เป็นจังหวัดขุขันธ์ หลังจากที่ได้ ไปสร้างจังหวัดใหม่ที่จังหวัดศรีสะเกษก็ ที่จังหวัดศรีสะเกษก็สร้างหลวงพ่อโตขึ้นอีกองค์หนึ่งที่วัด มหาพุทธารามหรือวัดพระโตนะอีกองค์หนึ่งเป็นการจำลองแบบจาก หลวงพ่อโตที่อำเภอขุขันธ์นะญาติโยม ก็ พาญาติโยมมาชม ทุกท่านมาชมมาไหว้หลวงพ่อโต ที่วัดเขียนกัน ก็พาชมนะ หลวงพ่อโตซึ่งวัดเขียนก็ บูรณะนะ นางเข็มนิ่มแซ่กิมมาบริจาคทรัพย์สองหมื่นบาทบูรณะเมื่อสองสี่เก้าเจ็ด แล้วก็บูรณะครั้งที่สี่นะก็ เมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ ขึ้นสิบสามค่ำเดือนสองปีมะโรงโดยกองทุนบูรณะ โบราณสถานอุโบสถวัดเขียนวรพาราม ดำเนินการสร้างโดยนางสาวปวีณาทองรัตนสมบัติ พระเจ้ากุขันกานาพานิช
หลวงพ่อไทย
สวัสดีครับสาธุ มาไหว้หลวงพ่อบ่ พ่อโต ขอศีลขอพร
บนบางไข่ไว้
อืม
บนบางไข่เลย
ก็พาท่านชมไปเรื่อยๆเนาะ ทรูปเรียงราย จะมีภาพ พระเวสสันดรภาพพุทธประวัติ ที่กำแพงอุโบสถ นะครับ จะมีตู้บริจาค มีบาทเก่าๆมีบาทเก่า ญาติโยม หลังพระพุทธรูปมันก็จะมี พระองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่ ประดิษฐานไว้รอบฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อโตนะญาติโยม ให้ดูบรรยากาศ นี่ก็บรรยากาศภายใน บรรยากาศภายใน บริเวณวัดเขียน
อ๋อหัวหน้าเวท
อุโบสถหลังเก่าหลังโบราณก็ยังมีอยู่ให้เห็น ด้วยเจดีย์ทรงเก่าๆสมัยโบราณ ญาติโยม อ่านี่คือพระรอบนอก รอบนอก <laughs> ซึ่งอุโบสถนี้ก็ได้รับการบูรณะมาหลายครั้งหลายคราเพื่อ ให้เหมาะสมเป็นที่สักการะบูชา กราบไหว้ นำจิตนำใจของญาติโยมชาวพุทธนะญาติโยมก็ ความสวยงามตามลำดับ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในเนาะ บริเวณวัดเขียนบุรพาราม อ๋อญาติโยม อันนี้ก็ปั่นจักรยานสองร้อยสามสิบแปดปีศรีสะเกษ ซึ่งเมื่อเช้าก็มีท่านผู้ว่าและหน่วยราชการ ได้ปั่นจักรยานแล้วก็มาพัก ที่นี่เนาะ ปั่นจักรยานประวัติศาสตร์นะเมืองเก่า ศรีสะเกษขุขันธ์ รวมระยะทาง หนึ่งร้อยกิโลเมตรสัมผัสเส้นทางอารยธรรมสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ วันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเช้าน้องผู้ว่าปั่นจักรยานมาเพื่อย้อนรอย สองร้อยสามสิบแปดปี ประวัติศาสตร์เมืองเก่า ชาวขุขันธ์
นี่ แจ้งยังปังค่อยมันจะมืดขึ้นมาได้ยัง เห็นไหม แล้วค่อยไปมือมันเองเนาะ ได้ไว้กล่อง
มีคนเจ้าแจ้ นี่มันก็มืดแล้ว
พอกดไม้เบิ้งมือเด้อ
ไหน
อ่ากดกล้องปุ๊บมันจะมาเลยแจ้งยังปังเลยนี่
เอา
มันไปมืดมืดมา ว่า ลดความสว่างลงมันเอง
อันนี้ลานจานอนุ เจดีย์ของครูบา
หัวหน้าไปไหนหัวหน้าไป
ใน
คนยอม
สวนยม หน้านี้ก็ที่พักผู้ปฏิบัติธรรม ที่มาปฏิบัติธรรม
คนยอม
ของแม่ชี หรืออุบาสกที่นุ่งขาวห่มขาวก็จะมีที่พักอยู่ตรงนี้นะ ก็ท่านท่านใดที่สนใจที่จะมา ปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องโกนผม หรือโกนผมก็ดีไม่ว่าหญิงหรือชายก็จะมีที่พักมีห้องน้ำอยู่ในตัวพร้อมนะ แล้วก็มีศาสนสุภาษิตไว้ นัตถิสันติปรมังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะเป็นศาสนสุภาษิต คำตรัสของพระพุทธเจ้านะญาติโยม รู้จักคนง่ายรู้ใจคนยาก ก็พาท่านชมเนาะ บริเวณวัดเขียนวัดประจำเมืองขุขันธ์เมืองเก่า พระพุทธรูปองค์เก่าโบราณคือหลวงพ่อโต วัดเขียนพระประจำเมืองขุขันธ์ คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอขุขันธ์ศูนย์รวมจิตใจอำเภอขุขันธ์ก็ มาที่วัดเขียนบูรพาราม ตอนนี้ก็ต้นสาละต้นไม้ที่ประสูติ ของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมีดอกมา ก็จะมีต้นไทรย้อยนะต้นไทรย้อย ในส่วนนี้เนาะญาติโยม
แค่ไม่ลงตัวแล้ว
มีดอกเข็ม
นั่นดูอ่านดูไปนานหน่อยท้องฟ้าไม่ได้มืดตลอดวันไหวก็
ก็ให้ดูบรรยากาศ ผ่านมา สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอ พาท่านชมวัดเขียน ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ และกดติดตามให้กำลังใจเพื่อทำคลิปดีๆในทางพุทธศาสนา ต่อไปนะญาติโยม ก็ค่อยคบกับคลิปต่อไป มีการนำเที่ยววัด ในพุทธศาสนาจาก ยูทูบวัดเสลานาก๊อกญาติโยม อ่า